ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยดีกว่านะครับ iSee วันนี้เนี่ยขอเอาใจคนรวยหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> พวกที่บ้านเนี่ยชอบซื้อมากเลยพวกเพชรพวกพลอยเนี่ยนะครับ
หมายถึงว่าตนก็รวยมีฐานะงี้
ไม่ใช่หรอก
ก็ซื้อมาแล้วก็เป็นเพชรปลอมใช่ไหมไม่รู้
ซื้อเพชรปลอมมาสิครับ
มันดูยังไงอยากรู้มาก
นั่นแหละ
เออ
สงสัย
ครับประเด็นนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่นะครับความแวววาวของเพชรนี่นะครับคือเครื่องมือเนี่ยก็ยังตรวจจับไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ
ต้องตั้งใจจริงเนอะ
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ชอบสะสมพวกเครื่องเพชรต่างๆเนี่ยผมว่าเราไปดูกันดีกว่านะครับวิธีนี้เนี่ยคุณไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้น
มา เอาตัวเรานั่นแหละ
แต่คุณสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าเพชรเม็ดไหนปลอมหรือว่าเพชรเม็ดไหนแท้ครับ
ค่ะ
รีบไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะในกรณีที่เราไม่มีเครื่องมืออะไรนะคะเราก็สามารถที่จะทำการตรวจสอบได้ว่าเป็นเพชรแท้หรือเพชรปลอมค่ะ วิธีการตรวจสอบโดยที่เราไม่มีเครื่องมืออยู่กับเราอะนะคะเราสามารถตรวจสอบง่ายๆอยู่ 2-3 วิธีนะคะยกตัวอย่างเช่นวิธีการมองผ่านทะลุหรือการอ่านนะคะคือการเอาเพชรที่เราสงสัยว่าจะเป็นเพชรปลอมนะคะวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์ที่มีตัวอักษรนะคะหรือแมกกาซีนอะไรก็ได้นะคะวางลงไปแล้วก็ลองอ่านทะลุดูถ้าเราสามารถที่จะมองเห็นเนี่ยก็แสดงว่าเพชรเม็ดนั้นเป็นเพชรปลอม อีกกรณีหนึ่งนะคะคือคุณสามารถที่จะทำการตรวจสอบเพชรแท้เพชรปลอมได้โดยการใช้ไอความร้อนจากตัวเราอังไปที่เพชรนะคะมันจะเกิดฝ้าด้วยกันทั้งคู่นะคะแต่ถ้าเพชรเม็ดไหนมีฝ้าอยู่เป็นเวลานานกว่าคือเรียกง่ายๆว่าฝ้าไม่กระจายหายไปรวดเร็วเนี่ยเพชรเม็ดนั้นมักจะเป็นเพชรปลอมส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเช็คการหักเหของแสงของเพชรนะคะวิธีนี้ก็ไม่ยากค่ะเราแค่หาแก้วน้ำใสๆสะอาดๆใส่น้ำนะคะลงไปเต็มแก้วนะคะแล้วเราก็เอาเพชรแท้หรือเพชรที่เราสงสัยเนี่ยนะคะวางคว่ำหน้าลงหลังจากนั้นเรามองตรงผ่านลงไปถ้าเราสามารถที่จะเห็นเพชรเม็ดนั้นชัดเจนมีขอบชัดเจนนะคะว่ายังเป็นเม็ดเม็ดอยู่นะคะอันนั้นน่ะมักจะเป็นเพชรแท้แต่3วิธีการที่กล่าวมาข้างต้นนี่นะคะเป็นวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นการตรวจสอบเพชรแท้และเพชรปลอมที่เป็นมาตรฐานนะคะจะมีอยู่2วิธีก็คือวิธีแรกเนี่ยเป็นการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าปากกาจิ้มนะคะตรวจสอบเพชรว่าเป็นเพชรแท้หรือเพชรปลอมตัวนี้จะใช้หลักการของ Thermal and Electrical Conductivity นะคะจะใช้เวลารวดเร็วค่ะแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำอาจจะมีข้อเสียอยู่เล็กน้อยนะคะตรงที่ว่าในปัจจุบันมันจะมีเพชรปลอมบางประเภทที่มีค่า Thermal and Electrical Conductivity ที่เหมือนกับเพชรมากใกล้เพชรมากนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเครื่องที่ไม่มีประสิทธิภาพสูงนักจะแยกแยะว่าเป็นเพชรไปเลยนะคะตรงนี้ก็จะเตือนว่าเวลาไปตรวจสอบก็มองนิดนึงว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องที่สามารถเช็คมอยสไนท์ได้หรือเปล่า นะคะถ้าไม่ได้ก็ควรระวังนิดนึงค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะเป็นวิธีที่ น่าจะดีที่สุด ในตอนนี้นะคะก็คือเป็นการเลือกซื้อเพชรที่มีใบรับรองมาเรียบร้อยเลยใบรับรองเนี่ยจะมี2ประเภทนะคะก็คือประเภทหนึ่งเขาออกมาโดยที่มีใบรับรองแล้วก็เอาเพชรเนี่ยปิดผนึกมาเรียบร้อยประเภทนี้ผู้ซื้อเนี่ยก็มั่นใจว่าเพชรเม็ดนี้อยู่ในซีลนี้เนี่ยเป็นของใบ cer นี้แน่ๆนะคะ แต่อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นเพชรที่มีการทำเลเซอร์เลข serial number ที่ขอบเพชรมานะคะซึ่งตัวเลขเนี่ยจะต้องตรงกันกับเลขใบรับรองทำให้เรามั่นใจได้ว่าเพชรเม็ดนี้ได้รับการตรวจสอบคุณภาพมาแล้วก็ออกใบรับรองมาตรงตามกับใบ certificate แน่ๆไม่มีการสับเพชรแน่ๆนะคะวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ เวลาเราไปเดินเลือกซื้อเพชรในท้องตลาดนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำการตรวจสอบอย่างที่พูดมาเบื้องต้น ได้ง่ายนะคะวิธีที่ดีที่สุดนะคะก็คือเราควรจะเลือกร้านที่น่าเชื่อถือนะคะอยู่เป็นหลักแหล่งนะคะแล้วก็อาจจะเป็นร้านที่มีคนแนะนำมานะคะแต่ว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ยก็อาจจะขอให้ทางผู้ให้บริการหรือร้านค้านั้นๆน่ะใช้เครื่องมือตรวจสอบเพชร นะคะช่วยเช็คให้ดูหน่อยว่าเพชรเม็ดนี้เป็นเพชรแท้หรือเพชรปลอม ทุกร้านมักจะมีเครื่องมือตัวนี้อยู่แล้วค่ะ
I see เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการตรวจสอบว่าเพชรไหนแท้เพชรไหนปลอมนะครับ
ไอซี แหม
ทวนเลยหลายๆ
สนุกดีเนาะ
ครั้งที่แบบว่าใส่แล้วแบบ
เออ
เข้าใจแล้ว
ไม่ใช่สลบ
ไม่แต่ก่อนไม่เข้าใจไง
จะหันมาบอกเพื่อนว่าแกเพชรเพื่อนสลบได้รู้จักวิธีการค้นหาแล้วนะคะเบื้องต้นนะต้องบอกผู้ชมก่อนว่านี่คือวิธีเบื้องต้นที่จะพิสูจน์เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิด
อืม ครับ อืม
ศาสตร์ชั้นสูงเราก็ไม่สามารถเข้าถึงได้
เออ
จริง
ถูกไหม
จริงจังไปนั้น
ได้รู้วิธีการดูเพชรในเบื้องต้นแล้วนะคะตอนนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากกันในช่วง iTeen Inspire ค่ะ
iTeen Inspire
iTeen Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ทุกวัน
แรงบันดาลใจดีๆวันนี้ เราจะพามารู้จักกับคาร์ล ลาเกอร์เฟล ดีไซเนอร์ชื่อดังจากประเทศฝรั่งเศส ขวัญใจสุภาพสตรีทั้งโลกเลยทีเดียว เหตุผลก็เพราะเขาคือผู้ที่มีบทบาทในการควบคุมเทรนด์ของชาแนลและเฟนดีนั่นเอง ผลงานชิ้นหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงแฟชั่นของชาแนลให้แหวกแนวออกมา ก็คงจะหนีไม่พ้น กระเป๋าเลโก้ handbag ที่ออกมาโชว์สายตาชาวโลกในงานแฟชั่นโชว์คอลเลคชัน Spring Summer ปี 2013 ของชาแนลโดยนายลาเกอร์เฟลได้นำรูปทรงของตัวต่อเลโก้มาต่อยอดสร้างสรรค์งานออกแบบเป็นกระเป๋าขนาดกระทัดรัด มีรูปทรงเป็นเหลี่ยมๆเหมือนตัวต่อ และมีสีสันสดใส แรงบันดาลใจที่สำคัญของผลงานชิ้นนี้ นั่นก็คือการนำความทรงจำเกี่ยวกับของเล่นในวัยเด็ก มาออกแบบผสมกับความหรูหรา กลายเป็นผลงานที่เก๋ไก๋ด้วยไอเดีย และยังสามารถออกนำประมูลขายจนได้เงิน ไปซื้อชุดเลโก้มอบให้เด็กยากไร้เพื่อต่อเติมความฝันให้กับเด็กต่อไป เห็นไหมนะครับว่าแรงบันดาลใจดีๆสร้างได้ทุกวัน อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ ว่าแต่วันนี้คุณมองเห็นแรงบันดาลใจดีๆแล้วหรือยัง
ก่อนจบรายการนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวไอทีนทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับของภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games คงจะรอกันอยู่แน่ ๆ เลยกับ The Hunger Games 2 Catching Fire เกมล่าชีวิตที่จะลุกเป็นไฟในภาคนี้ ซึ่งถ้าใครจำได้ครั้งที่แล้วแคทนิสและพีตาทั้งคู่เป็นผู้ชนะเลิศและรอดกลับมาที่เขต 12 และครั้งนี้นะครับเกมล่าชีวิตที่เกิดขึ้นอีกครั้งกับการนำเอาผู้ชนะทั้ง 12 เขตเนี่ยมาต่อสู้กันเพื่อหาผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับทีนี้เราต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าใครคือสุดยอดผู้ชนะในครั้งนี้ครับใครที่อยากจะร่วมสนุกกับ The Hunger Games Catching Fire เกมล่าเกม 2 Catching Fire เข้าไปติดตามได้เลยนะครับที่ facebook.com/iteenclub นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ กลับมาพบกับพวกเราทั้ง 3 คนได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์8:50 ทางททบ 5 กับรายการ
ไอที
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปหาซื้อเพชรดีกว่า
ไปเถอะ
นี่ไงเอาไปเลยพี่ให้